วันนี้นะเราต้องใช้ น้ำเกลือ นะ ถ้าใครถาดเล็กแบบนี้ก็ใช้สลิง นี่ในการดูดน้ำเกลือ นะ เนี่ย อันนี้ก็ต้องเติมน้ำเกลือเพิ่ม นี่ ใส่น้ำเกลือเพิ่มแบบนี้ไปเลย ถ้าถาดใหญ่แบบนี้นะ แบบอันนี้เราก็ใช้เทเอาเลยแต่อันเนี้ย คือกะประมาณไม่ได้มัน แบบ มันจะกะยาก นะ เราก็เลยใช้เป็นสลิงเอานะ แล้วนี่นะ ทราย เราถ้าเห็นรูปูแบบนี้นะ แล้วมีปูอยู่แบบนี้นะ แล้วมีปูอยู่เราก็อย่าปิด แต่ถ้าไม่มีเราก็ปิดทับไปเลย แต่เราต้องดูเช็คก่อนนะว่ามีปูหรือเปล่า แล้วถ้าลูกน้ำมาเยอะๆเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆนะแล้วอาหารมันในจานนี้มันก็ชอบข้าว แล้วก็ขนมปัง นะแล้วมันก็ ชอบปีนอันนี้ด้วยนะ
ต้องหากิ่งไม้มาให้มันปีนใช่ไหมน่ะตัวนั้นเกาะอยู่มินี่อย่าแกล้งมันมันเกาะอยู่
ดูนี่นะ ใช่
มันปีนให้ดูอยู่แล้วมันก็พักหลับอยู่เราเวลาสัตว์ที่นอนหลับอยู่เราจะไม่แกล้งเขา
นี่นะแล้วเราก็จะ อันนี้นะ ย้ายที่นะ เราจะย้ายที่มัน มา ไว้ตรงนี้ <laughs> แล้ว เราก็ต้อง ใช้ ขุยมะพร้าวอันนี้นะ เราก็ต้องใช้ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวอะไรก็ได้นะแต่ต้องล้างน้ำก่อน เนี่ยเป็นเนี่ยแล้วก็เราต้องมีเปลือกหอยเผื่อใช้ไว้ให้ ใส่ด้วยนะ
ให้เขาเปลี่ยนกระดองใช่ไหมเพราะว่า
ใช่
พอปูกินอาหารเขาโตขึ้นเขาอาจจะแน่นไปกระดองก็เป็นบ้านเขา
นี่แล้วก็ มีปะการังด้วย แล้วอีกอย่างนะที่จะบอกว่าเลี้ยงปูเสฉวนแล้วต้องมาเติมบ่อยมาก คือน้ำเกลือ ต้องเติมบ่อยมาก นะเพราะว่ามันจะเก็บน้ำเกลือเข้ากระดองนะ แต่น้ำเปล่าดูสิไม่ต้องเติมบ่อยเลยเนี่ย ดูน้ำเปล่าสิ นี่นะ แล้วเรา
นี่ปูกำลังมุดเข้าที่ชื้นๆอยู่เขาชอบอยู่ที่ชื้นๆแต่ว่าต้องไม่แฉะจนเกินไป
ทำได้คนเดียว แล้วนี่นะเราก็ต้องมีเปลือกไข่ ด้วยนะ เนี่ย กินไข่แล้วก็ ทำให้มันแห้งล้างให้สะอาดแล้วก็ให้มันแห้งแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดแบบนี้เลย
อันนี้ก็เป็นแคลเซียมธรรมชาติอีกอันหนึ่ง
นี่นะ อันนี้แล้วเราก็หากระปุกอะไรมาใส่ก็ได้นะ นี่ ถ้าอย่าเยอะไปอย่าน้อยไป ตักประมาณเท่านี้ แบบนี้2ช้อน แบบนี้นะ ถ้าไข่ปูน้อยก็ใส่แค่ ช้อนเดียวแบบนี้นะ แต่นี่เลี้ยงเยอะใส่ไปเลย2ช้อน นะ ถ้ามีนะแล้วเราก็ อย่าไป เสียงดังมากนะเพราะว่าเดี๋ยวปูมันจะตกใจ แล้วก็ อย่าชื้นให้พ่นน้ำเยอะเกินไปด้วยนะ และถ้ามีกลิ่นเหม็นก็ ลองขุดทรายดูนะ เผื่อมีปูตาย ในนั้นนะคะ